สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 1006 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะก็มีหลายคนเห็นธุรกรรมการเผาของ Luna Sea นะฮะเกิดขึ้นรวมๆกันแล้วประมาณ800ล้าน Luna Sea ส่วน USDC ก็ประมาณ800,000นะฮะ USDC นะซึ่งเป็นการเผาโดยธุรกรรมฮะเราก็ไม่รู้ว่ามีการโอนอะไรที่มหาศาลนะคือต้องโอนเยอะจริงๆนะฮะถึงจะเผาขนาดนี้คือต้องเป็นการโอน Luna Sea ระดับ 200,000 ล้าน Luna Sea ธุรกรรมถึงจะเป็นหลักร้อยนะอันนี้ก็ถือว่ามีการโอนนะฮะหลายคนก็บอกเอ๊ะนะ Terraform Labs ลักไก่เผาหรือเปล่านะฮะละมัวแต่ไปสนใจข่าวทรัมป์นะไม่ได้มาติดตามเนี่ย Terraform Labs ก็ลักไก่เผาไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่เราไม่รู้หรือคดีอาจจะจบไปแล้วโดยที่เราไม่รู้นะฮะคือถ้าเกิดนะฮะเรื่องนี้มันจบนะมันก็ต้องมีแพมๆออกบ้างนะ ก็ดูกันไปนะฮะเพราะว่าผมเข้าไปเช็คและเป็นการเผาโดยธุรกรรมนะ ก็อยากให้เผาเร็วๆนะฮะอันนี้เป็นข่าวของ Luna Sea อีกอันนึงฮะคนจีนก็กาวดีอยู่พอสมควรนะเขาบอกว่า Luna Sea เนี่ยจะไปที่นะ4เซน4เซนนี่เกินบาทหนึ่งแน่นอนนะเดี๋ยวนะขอคูณก่อนนะ เติมกาวให้ชุมชน Luna Sea หน่อยนะถ้าเกิด4เซนใช่ไหมฮะ ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าราคา Luna Sea เนี่ยจะไปที่ 0.044 นะคูณ33 บาท ก็จะตก1บาทนะฮะ1บาท45สตางค์นะ1บาท45สตางค์เอ๊ะผมไปเปลี่ยนออเดอร์ดีไหมเนี่ยนะเปลี่ยนจาก1บาทเป็น1บาท45สตางค์นะฮะเพราะว่าเขาบอกเองว่าโมเมนตัมนะของกราฟเนี่ยจะไปที่เท่านี้อันนี้ก็เป็นคนกาวนะฮะเป็นคนจีนนะก็ถือว่ามีคนเขาเรียกว่าเช็คนะฮะ พี่ดีเลกอยู่บ้างนะพี่ดีเลกเนี่ยแกบอกว่า1บาท นะคนจีนคนนี้เขาบอกว่านะฮะอยู่ที่1บาท45ก็แล้วแต่นะอยู่ที่เชื่อ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นข่าวนะของทรัมป์นะคือทรัมป์เนี่ยเขาให้ข่าวดีในวันอาทิตย์ก็คือวันจันทร์ของบ้านเรานะฮะทำให้ราคาของบิตคอยน์และตัวเอาคอยเนี่ยทะยานขึ้นไปฮะหลายคนก็ดีใจใช่ไหม หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็ให้ข่าวร้ายในวันอังคารก็คือวันจันทร์ของบ้านเขาคือจริงๆไอ้ข่าวร้ายเนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วในเรื่องการขึ้นภาษีนะฮะของแคนาดานะเม็กซิโกนะฮะแล้วก็จีนอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ด้วยข่าวร้ายนี้เองเนี่ยมันก็กดตลาดด้วยนะมันก็ทำให้นะราคากลับมาเหมือนเดิมการให้ข่าวดีของทรัมป์ก็เหมือนตั้งใจที่จะทำให้ราคามันไม่ลงไปมากกว่านี้เพราะเดี๋ยวชุมชนคริปโตนี่คงจะด่าเช้าด่าเย็นแกคงอ่านทวิตเตอร์อยู่พอสมควรนะฮะว่าพ่อนะถ้าพ่อไม่ให้ข่าวดีบ้างเนี่ยนะ ทำให้แต่ข่าวร้ายอย่างเดียวนี่ตลาดพังยับโดนด่าแหลกเลยนะ การเลือกตั้งกลางเทอมนี่คงจะไม่มีใครเลือกแล้วนะ ก็เลยทำให้มันขึ้นบ้างนะอีกเรื่องนึงฮะข่าวใหญ่สำหรับตัวทรัมป์นะก็ ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นการนะฮะไปขึ้นภาษีนะบริษัทต่างๆเนี่ยกดดันทำให้เขามาตั้งนะฐานการผลิตที่อเมริกา ถ้าเกิดเราดูภาพใหญ่เนี่ยนะฮะเราก็อาจจะมองว่าทรัมป์เนี่ยนะขับไล่นะคนที่หนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยออกแต่การที่แกให้คนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายออกเนี่ยมันทำให้นะแรงงานมันน้อยพอแรงงานมันน้อยเนี่ยมันจะเกิดการจ้างงานเพราะว่านะสถิติการขอสวัสดิการเนี่ยนะฮะจะเป็นผลทำให้ลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดยิ่งทำให้คนเนี่ยขอสวัสดิการน้อยลงคือคนไม่ว่างงานนะพอคนไม่ว่างงานเนี่ยนะฮะมีงานทำเนี่ยอัตราการขอสวัสดิการจะน้อยลงนะพอน้อยลงจะเกิดยังไงฮะ เพราะว่าแรงงานต่างประเทศมันไม่เหลือมันก็เลยต้องจ้างคนอเมริกา อีกอันนึงทำไงอีกนะทำนะฮะก็ไปนะหาคนมาลงทุนโดยบริษัทชิปนะของไต้หวันนะฮะกลัวจะโดนขึ้นภาษีฮะก็ย้ายมานะฮะตั้งนะฐานการผลิตที่อเมริกาอันนี้ก็จะทำให้เกิดการจ้างงานนะเพราะว่าเวลาเขาจะนะตั้งบริษัทเนี่ยคือหนึ่งก่อสร้างละอิฐหินดินทรายนะฮะรวมไปถึงนะจะต้องจ้างพนักงานฉะนั้นแล้วเนี่ยแกกำลังจะทำให้คนมีงานทำ อีกอันนึงเดี๋ยวแกไปลดภาษีนะฮะนิติบุคคลนะทำให้นะ บริษัทเนี่ยมีเงินไปจ้างคนทำงานพอมีคนทำงานมากขึ้นนะคนว่างงานน้อยลงนะแล้วก็ ตัดงบนะฮะโดยใช้นะหน่วยงานของด็อกอีลอนเนี่ยนะฮะไปตัดงบหน่วยงานอื่นมาแล้วก็เอาเงินนั้นนะมาใส่กระเป๋าของประชาชนเนี่ยคนก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยมันจะทำให้ โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยหลายครั้งในปีนี้มีสูงนี่คือสิ่งที่ทำโดยที่เราอาจจะไม่รู้ การขึ้นภาษีนะบางอย่างนะถ้าเกิดคุณไปดูข่าวนะผมเห็น ราคาน้ำมันมันลดลงนะเหลือ71 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลมั้งฉะนั้นแล้วเนี่ย การกระทำอย่างหนึ่งของทรัมป์เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งแต่อย่างที่บอกฮะแกทำเพื่อประเทศอเมริกาแกไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นฉะนั้นประเทศอื่นก็รับเคราะห์กรรมไปอันนี้ก็ว่ากันไปนะแต่เหตุที่เราต้องพูดเพราะอะไรฮะเพราะว่าทรัมป์สนับสนุนคริปโตเนาะ อีกประเด็นหนึ่งฮะ ต้องบอกเลยว่าพอทรัมป์นะ โพสต์นะฮะว่าสนับสนุน XRP Solana ADA นะ ก็เลยทำให้คนที่สนับสนุนทั้ง Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยก็ลุมจวกอยู่พอสมควรนะ คือต้องบอกงี้ฮะ คือหลายคนก็มองนะว่าทรัมป์เนี่ยตั้งใจโพสต์นะคือโพสต์ครั้งแรกเนี่ยXRP นะ Solana ADA ก่อน แล้วมาโพสต์นะฮะ Bitcoin กับ Ethereum มันกลายเป็น Bitcoin กับ Ethereum เป็นลูกเมียน้อยนะฮะ XRP กับ Solana ADA เป็นลูกเมียหลวงนะก็แน่อยู่แล้วนะฮะว่าพวกนี้เขาเคยให้เงินสนับสนุนในการหาเสียงมันก็ต้องเป็นลูกเมียหลวงอยู่แล้วนะไอ้ใครที่ไม่เคยให้เงินก็เป็นลูกเมียน้อยไปนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าลุมจวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันต้องดูว่าคณะกรรมการนะคริปโตที่จะมีการประชุมวันศุกร์เนี่ยนะฮะจัดสัดส่วน คืออย่างนี้ฮะเงินทุนสำรองเนี่ยเขาไม่ได้ให้เป็นบิตคอยน์ล้วนๆนะเขาจะจัดเป็นสัดส่วนอ้าวบิตคอยน์กี่เปอร์เซ็นต์ Ethereum กี่เปอร์เซ็นต์ XRP กี่เปอร์เซ็นต์หลายคนก็เลยบอกว่า XRP นะ 60% นะถ้าเป็นชาว XRP นะชาว Solana ก็แล้วแต่นะฮะแต่สุดท้ายแล้วมันจะยุติอยู่ที่คณะกรรมการของคุณเดวิดแซกนะซึ่งก็เป็นข่าวดีที่จะมาวันศุกร์อีกอันนึงก็เป็นข่าวดีของ SEC ฮะเราจะเห็นเลยนะฮะว่ามันมีการยุติคดีหลายคดีมาก แล้วบางคดีเนี่ยมันพ่วงข้อหานะที่ทรัพย์สินนั้นเป็นหลักทรัพย์ด้วยเช่นนะฮะการยกเลิกเพิกถอนนะไม่ฟ้องนะฮะ exchange บาง exchange เนี่ยเพราะมันมีข้อกล่าวหาว่า Solana เนี่ยนะเป็นหลักทรัพย์ คือถ้าเกิดคุณไม่ฟ้องหรือถอนฟ้องยุติใช่ไหมฮะไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่ใช่หลักทรัพย์ละ มันมีของ Kraken ฮะมันยุติการฟ้องนะคือถอนฟ้องอะนะฮะทำให้นะข้อหาที่บอกว่า ADA เป็นหลักทรัพย์เนี่ยถูกยุติไปด้วย คือมันเป็นผลยังไงฮะเพราะว่า Solana กับ ADA เนี่ยนะมันกำลัง จะได้เป็นเงินทุนสำรองนะพอมันจะได้เป็นเงินทุนสำรองเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ไม่ได้พอเป็นหลักทรัพย์ไม่ได้เนี่ยนะฮะ SEC ก็ต้องทยอยรีบสอยออกให้เร็วที่สุดฉะนั้นเราก็จะเห็นข้อหานะของ Kraken เนี่ยมันพ่วง ADA ไปด้วยนี่มันก็ถือว่าเป็นการรีบเร่งทำเพื่อที่จะไปประชุมกันวันอะไรฮะ วันศุกร์นี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยการประชุม SEC ก็ดีอะไรก็ดีนะอีกประเด็นหนึ่งนะฮะมันมีร่างกฎหมายตัวหนึ่งฮะซึ่งมันเป็นร่างกฎหมายภาษีนะสำหรับคริปโตนะ ตอนนี้เนี่ยกำลังโหวตอยู่วุฒิสภาอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอันหนึ่งที่กำลังจะมา คือต้องบอกงี้คือในเวลาที่มันมีข่าวดีเนี่ยทรัมป์ก็ต้อง จัดระบบข่าวร้ายนะตอนนี้มันก็คงจะมีคนบ่นนะฮะว่าทรัมป์เนี่ยอัดแต่ข่าวร้ายอย่างเดียวเลยนะฮะไม่เคยให้ข่าวดีเลยก็คงจะโดนชาวคริปโตด่าทุกวันนะก็เลยทำให้แกให้ข่าวดีในวันอาทิตย์นะเพื่อที่จะให้ขึ้น แล้วพอให้ข่าวร้ายปั๊บลงมาเสมอตัวคือไม่ลงไปมากกว่านี้นี่ก็เป็นเทคนิคนะในการให้ข่าวนะเพราะแกรู้จากเดิมเนี่ยนะฮะสมัยกระทิงที่แล้วเนี่ยอีลอนจะเป็น คนให้ข่าวใช่ไหม เป็นคนให้ข่าวนู้นข่าวนี้คนก็กาวไปตามอีลอนใช่ไหมฮะแต่บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยไม่ใช่อีลอนละ คุณไม่ต้องไปสนใจอีลอนเลยนะคนที่จะให้ข่าวแล้วทำให้ราคาขึ้นคือทรัมป์เพราะคุณดูสินะฮะแค่ทรัมป์เนี่ยนะฮะโพสต์ ทำให้บิตคอยน์ขึ้นมา 16,000 ใช่ไหม จากราคาที่ต่ำขึ้นมา 16,000 ใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องถือว่าตอนนี้ทรัมป์จะมาแทนอีลอนแล้วนะ นี่ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ เรื่องแรกฮะก็มีคนเห็นการเผาจำนวนมหาศาลนะก็เลยบอกว่านี่ Terraform Labs เผาหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดเราไปดูนะฮะใน Stake Bin เนี่ย เราก็จะเห็นว่าการเผาตรงนี้เกิดจากค่าธรรมเนียมฮะค่าธรรมเนียมซึ่งมีการเผาในวันนี้เนี่ยนะฮะมียอดเผาอยู่นะอันนี้เป็นการเป็นยอดเผาค่าธรรมเนียมนะ800นะ65ล้านลูน่าฮะส่วน USTC เนี่ยเผาเป็นพันเผาประมาณ1ล้านเลยนะเผา1ล้านเลยนะฮะอันนี้คือการเผานะนี่เห็นไหม ถือว่าเยอะนะฮะใน24ชั่วโมงเนี่ยนะใน24ชั่วโมงนะเผาเยอะนะ1วันนี่ถือว่าเผาเยอะอยู่พอสมควรการเผาตรงนี้เองเนี่ยนะฮะถือว่ามีปริมาณที่รวมๆกันนี่ก็เยอะอยู่พอสมควรนะ400 400เนี่ยแปลว่าโอนกันเยอะมากเลยนะอันนี้800,000นะฮะอันนี้700,000เห็นไหมฮะ การเผาขนาดนี้เนี่ยแปลว่าต้องมีการโอนทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะฮะมันถึงทำให้เกิดการเผาอย่างนี้แต่หลายคนก็บอกเอ๊ะปกติโอน Luna C ก็เผา Luna C แต่มันโอน USTC ด้วยหรือมันมีเหตุผลอะไรก็อาจจะเป็นประเด็นอย่างนี้ฮะเพราะมันมีข่าวนะว่า Binance เนี่ยเขาจะเพิกถอนUSTC ออกจากนะกระดานที่มีการซื้อขายในสภาพยุโรป คืออย่างนี้ฮะ มันไม่ได้ถอน USTC อย่างเดียวนะมันถอน stablecoin อื่นด้วย รวมไปถึง USDT นะเหรียญ DAI นะ stablecoin อื่นโดนเฮี้ยนหมดอ่ะ อย่าไปโทษว่ามีเฉพาะUSDC ของบ้านเราอย่างเดียวนะฮะ stablecoin อื่นโดนหมดนะโดนหมดเพราะว่ามันผิดกฎหมาย MiCA ฉะนั้นนะ มันมีอยู่จุดหนึ่งที่มีคนสงสัยว่า USTC เนี่ยไม่มีสภาพเป็น stablecoin เนี่ยแล้วตัว Binance ไปถอนทำไม ใช่ไหมฮะ การถอนเนี่ยเป็นการยืนยันเลยว่า Binance ยังมองว่า USTC เป็น stablecoin คือถ้าเกิดมันเป็นแบบ Luna หรือมันเป็นแบบ เขาเรียกไงนะคริปโตที่ซื้อขายกันโดยมันไม่เป็น stablecoin อ่ะ Binance จะไม่เพิกถอน USTC ถูกไหมแปลว่า Binance เนี่ย รู้เห็นคือพิจารณาแล้วก็ตีความมาแล้วว่า USTC เป็น stablecoin ก็เลยเพิกถอนกลุ่มนั้นทั้งหมดเลยคือเพิกถอน USDT นะ USDT เหรียญ DAI นะฮะ PUSD โอ้สารพัดอ่ะไอสารพัด stablecoin อ่ะนะฮะที่ไม่ใช่ USDC นะ ออก รวมไปถึง USTC ด้วย แสดงว่า Binance เนี่ยเขาเห็นว่าไอเนี่ยเป็น stable coin ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่เป็น stable coin แต่อนาคตมันอาจจะกลับมาเป็น stable coin ไงเขาก็เลยเพิกถอนเพราะมันผิดกฎหมาย MiCA นะอันนี้ว่ากันไปแต่ไม่ต้องไปสนใจฮะตลาดของยุโรปเนี่ยไม่ใช่ตลาดหลัก ต้องบอกเลยไม่ใช่ตลาดหลักเพราะว่านะ ETF นะในยุโรปไม่ค่อยโตเท่ากับ ETF ของอเมริกาฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เน้นตลาดอเมริกาเพราะว่าจับต้องแล้วก็มีกระแสเงินและอีกอย่างนะคุณไปดูนะฮะ IMF เนี่ยเขาบอกว่าสภาพยุโรปนี่ หนี้ต่อ G เนาะหนี้ต่อหัวและ GDP มันล้นแล้วนะคุณไปดูนะฉะนั้นเนี่ยการที่ทรัมป์เนี่ยผลักภาระยูเครนเนี่ยให้กับยุโรปเนี่ยกำลังจะไปเร่งความถังแตกให้กับฝั่งยุโรปนะ อันนี้น่าควรพิจารณาเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะฮะถ้าคุณไปดูข้อมูล IMF เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะหนี้นะของอเมริกาไอ้ของตัวสภาพยุโรปนี่โอ้โหสูงปี๊ดเลยนะแล้วยิ่งทรัมป์เนี่ยบอกว่าฉันไม่ช่วยแล้วยูเครนน่ะนะแปลว่าสภาพยุโรปเนี่ยจะต้องเอาเงินมาช่วยถูกไหมพอเอาเงินมาช่วยคุณก็ยิ่งก่อหนี้เพิ่มมันจะยิ่งเร่งฟองสบู่ที่นู่นไหม ส่วนอเมริกาเนี่ยเห็นแกได้ใช่ไหม แกก็โกยโกยโกยเอาบริษัทต่างชาติเข้ามาเข้ามาเข้ามา อเมริกาต่อไปอาจจะเป็นหลุมหลบภัย อาจจะเป็นหลุมหลบภัยก็ได้นะตอนแรกเนี่ยเราบอกวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเกิดที่อเมริกาอาจจะเกิดรอบๆก็ได้นะคือเกิดที่อื่นเนี่ย นะฮะดูกันไปเพราะวิธีการของทรัมป์เนี่ยผมดูแล้วเอ๊ะแกขึ้นภาษีแต่พอแกขึ้นภาษีตรงเนี้ยน้ำมันมันลดเว้ย นะวันนี้มีข่าวออกมานะว่าน้ำมันลด71ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยก็แปลว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่ทรัมป์เขาเล็งเป้าอ่ะเหมือนคล้ายๆว่าเขายิงปืนนะไปตรงนี้แต่ กระสุนเนี่ยมันไม่ได้ต้องตั้งใจจะไปถูกตรงนี้หรอกคือมันเหมือนตีงัวกระทบคาดอ่ะเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์อีกอันนึงซึ่งแกพอใจนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับการเผานะอีกอันนึงฮะ คือคนจีนคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งกาวตัวลูน่าเนี่ยค่อนข้างดีนะ ก็ถือว่าชื่นใจนะกาวแบบชื่นใจนะ คือเขามองทางโมเมนตัมนะฮะของตัวลูน่าเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่นะ 0.044 ดอลลาร์นะคือโมเมนตัมที่มันจะขึ้นเนี่ยนะ เขามองโดยอาศัยโมเมนตัมนะฮะของ2สตางค์ มันจะขึ้นไปที่1บาทนะฮะ45สตางค์นะฮะ1บาท45สตางค์แม่น่าไปตั้งออเดอร์ใหม่เนาะ ก็หาจุดพอใจนะฮะหาจุดพอใจนะบางคนบอกว่าเว้ย2สตางค์อ้วไปแล้วอ้วไปรอแล้วนะแล้วแต่นะคือถ้ามันถึง1สตางค์คุณก็อาจจะบอกว่าขายหมูหรือเปล่าฉะนั้นแบ่งสัดส่วนไว้อาจจะเอ้านะฮะ 50% ไปสัก4สตางค์นะ30% ไปที่อะไรนะไปที่50สตางค์นะพออีกอันนึงก็ไปสัก1บาทอะไรเงี้ยก็วางแผนจัดสัดส่วนเอานะอันนี้ก็เป็นโมเมนตัมของคนจีนนะเขามองทางเทคนิคนะใครก็พิจารณาเอาอันนี้ก็เป็นกาวหม้อใหญ่อยู่พอสมควร อีกอันนึงฮะผมจะแสดงให้เห็นว่าณเวลาที่ราคามันลง วาฬมันเก็บของนะคือผมบอกเลยถ้าไม่มีข่าวดีวาฬไม่เก็บ ต้องบอกเลยนะฮะ ไอ้กราฟที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะคือการขึ้นในเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่มันลงมาแล้วมันทุบลงใช่ไหมแล้วมันก็ขึ้นใช่ไหมพอหลังจากนั้นมามันก็อ่างรอนะคือมันอ่างรอตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยไอโซนสีเทาเนี่ยคือปริมาณการเก็บของใน24ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะฮะวาฬเก็บของสำหรับ XRP นะด็อกก็เก็บของฮะเพราะวันนี้เนี่ยตัว Bitwise เองก็ยื่นนะฮะ ตัว 19B-4 นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่านะ มันดูเร่งๆนะมันดูเร่งแบบเร็วๆอ่ะนะฮะ1ยกฟ้องถอนฟ้องนะยุติการฟ้องนะยุติการสอบสวนนะ2กองทุนเร่งนะฮะยื่นคือคุณบอกเลยนะ การเร่งยื่นเนี่ย ทำแบบต่อเนื่องและถี่มากกว่าสมัยที่ประธาน SEC คนเดิม ประธาน SEC คนเดิมเนี่ยกว่าจะยื่นแต่ละครั้งเนี่ยเป็นเดือน เป็นเดือนนะฮะกว่าจะมีการยื่นทีอันนี้แม่งทุกอาทิตย์เลยมันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ย SEC ชุดใหม่นี่กำลังจะพิจารณาอะไรค่อนข้างเร็วหรือเปล่านะวันนี้พี่กัปตันเองเนี่ยแกก็เลยกล่าวนะ XRP เนี่ยจะขึ้นไปที่5 ดอลลาร์นะจากโมเมนตัมนี้อันนี้เป็นภาพสั้นนะระยะสั้นนะส่วนอีกคนนึงนะฮะก็มอง pattern ว่ามันก็ทรง pattern เดียวกับปี 2017 ซึ่งกำลังจะทำซึ่งเพิ่งจะทำบาร์ที่1นะเหมือนกันเดะนะ ถ้าขึ้นตรงนี้ไปเนี่ยก็ประมาณไม่5 ดอลลาร์ก็10 ดอลลาร์ถ้าเกิด pattern นี้นะฉะนั้น XRP เนี่ยนะฮะก็ สอยไม้แรกอยู่ที่ประมาณ10 ดอลลาร์แล้วกันนะ10ถึง15 ดอลลาร์แล้วแต่คุณจะเชื่อกราฟของใครนะอันนี้ก็ลองดูนะอีกอันนึงก็เป็นตัว Doge ฮะต้องบอกเลยว่าในเวลาที่ราคา Doge ร่วงเห็นไหม วาฬเก็บนี่คือปริมาณวาฬเก็บนะ Doge เนี่ยร่วงนี่คือราคาร่วงนะไอ้นี่คือวาฬปริมาณการเก็บฮะมันก็เลยทำให้เห็นว่าเอ๊ะ หลายคนก็เลยบอกว่า เหรียญ Doge เนี่ย อาจจะเขาเรียกไงเป็นมุกซ่อน คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ มันมี XRP ใช่ไหม XRP Solana ADA มันอาจจะมี Doge อีกตัวหนึ่งซึ่งไม่บอกใบ้เอาไว้ หมายความว่า คือไม่ชี้เป้าอ่ะนะไม่ชี้เป้านะ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่งำเอาไว้นะคือไอ้ที่ไม่บอกเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ไงก็คือบอกเฉพาะ5ตัว แต่มันอาจจะมีอีกเหรียญหนึ่งซึ่งมันพ่วงเข้าไปด้วยก็ได้นะเพื่อตอบแทนใครบางคนหรือเปล่าไม่รู้นะฉะนั้นเนี่ย Doge เนี่ยดูให้ดีๆเพราะว่า คนผู้สร้าง Doge เนี่ยเขาบอกว่า มันก็น่าสนใจที่จะอาจจะติดสอยห้อยตามไปนะเพราะว่าตัว Doge เองเนี่ยก็มีสภาพเหมือนตัว Bitcoin นะเหมือน Bitcoin อ่ะเขาว่ากันไปนะ อย่างที่บอกฮะว่าตอนนี้ Bitwise เองนะฮะก็ได้มีการยื่นนะฮะ Doge ETF กับ SEC นะแล้วก็ได้มีการยื่นเอกสารแบบฟอร์ม 19B-4 นะฮะต่อ SEC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็ถือว่ามาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วมานะซึ่งตัวเทรดเดอร์เองก็ยังมองมิติของ Doge เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีการย่อทำฐานอยู่บ้างก็ยังอยู่ในโมเมนต์ที่มันกำลังจะขึ้นนะซึ่งเป้าหมายของ Doge เองเนี่ยก็หลายคนก็ว่า1ดอลบ้าง10ดอลบ้างก็แล้วแต่ที่พอใจอันนี้ก็ถ้าเกิดได้ ETF ก็ไม่แน่อาจจะไปถึง20ดอลเลยใครจะไปรู้นะฮะเพราะถือว่าเป็นเหรียญเล็กนะ อีกอันนึงก็อย่างที่บอกฮะว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะประกาศว่าจะมีการมาลงทุนในวันนี้ผลสุดท้ายก็เป็นการที่บริษัทชิปนะของไต้หวันเนี่ยนะฮะมาลงทุนนะอันนี้เป็นตัว pattern ของ Doge นะฮะที่เทรดเดอร์ บอกนะฮะ อย่างที่บอกฮะว่ามันมีการเพิกถอนนะฮะ stable coin นะฮะซึ่งรวมไปถึงUSTC ด้วยแต่จริงๆอ่ะคนที่กระทบหนักสุดอ่ะคือ USDT กับเหรียญอื่น คือตอนนี้สภาพ USDC เนี่ยมันไม่ได้เป็น stable coin นะคือเพิกถอนไปมันก็ไม่กระทบอ่ะนะไม่กระทบมากนะแต่ USDT เนี่ยเหรียญดงเหรียญใดเหรียญ stable coin อื่นเนี่ยกระทบอยู่เพราะเขาเป็นสถานะ stable coin เต็มตัวการที่เพิกถอนเนี่ยนะฮะมันก็มีนัยยะอยู่พอสมควรว่า Binance เนี่ยมองว่า USDC เป็น stable coin เข้าใจไหมฮะคือถ้าคุณไม่เห็นว่าเป็น stable coin คุณจะเพิกถอนทำไมอ่ะใช่ไหมคุณมองว่าเป็นหลักทรัพย์อย่างอื่นซื้อขายกันตามปกติแสดงว่า Binance เนี่ยเขาจัด USDC เป็น stable coin ไงนะพอจัดเนี่ยถึงแม้ว่ามันไม่เป็น stable coin นะเวลานี้คือมันยังไม่ peg อ่ะแต่เขามองว่ามันเป็น stable coin และอนาคตมันอาจจะกลับมาเป็น stable coin ไงเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเพิกถอนไปก่อนคืออย่างนี้ฮะถ้าเกิด USDC มันกลับมาเป็น stable coin เนี่ย มันก็เอ้าก็แปลว่าคุณมาซื้อขายกันใน ยุโรปผิดกฎหมายสิฉะนั้นเขาก็เลยเอาออกนะฮะเพราะมองว่าเป็น stable coin ไงนะอันเนี้ยมันทำให้ เรารู้นะฮะว่าเขามอง USDC เป็น stable coin ถ้าเขาไม่ได้มองว่าเป็น stable coin เขาไม่ถอนหรอกเขาก็ให้ซื้อขายเป็น Luna C เป็นปกติอ่ะ อันนี้เขามองว่าเป็น stable coin ก็เลยถอนออกนะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็วุฒิสภากำลังจะลงมติยกเลิกนะฮะกฎของ สรรพากรนะฮะที่ควบคุมนะภาษีคริปโตและ DeFi นะนี่ก็ว่ากันไปนะถ้าออกมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ว่ากันไปนะฮะ ตอนนี้เนี่ยการถอนฟ้องนะต่างๆก็ดำเนินต่อไปนะ Bitwise ยื่นเอกสารนะ 19B-4 นะฮะตัว SEC เองประกาศยกเลิกการฟ้องตัว Kraken นะฮะซึ่งข้อหาของ Kraken เนี่ยมันมี ADA ปนเข้าไปด้วย มันก็เลยมีผลนะฮะมีผลทำให้ ADA เนี่ยนะฮะหลุดนะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยทรัมป์นะก็ฉลาดดีเหมือนกันนะ คืออย่างนี้ฮะราคาเนี่ยมันร่วงลงมาเรื่อยๆนะพอร่วงลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะมันก็เลยทำให้คนท้อถอยแล้วก็รุมว่านะว่ารู้งี้เลือกกำมลาสักดีอ่ะไม่น่าเลือกทรัมป์เลยนะเพราะว่าตั้งแต่รับตำแหน่งมานี่ลงอย่างเดียวเลยนะให้แต่ข่าวร้ายลงอย่างเดียวคนก็คงจะด่าแกก็คงจะเห็นนะ แกก็เลยใช้วิธีนี้นะคือให้ข่าวดีในวันอาทิตย์เพราะว่าแกรู้อยู่แล้วว่าวันที่4ก็ต้องให้ข่าวร้ายเรื่องภาษี ใครก็รู้ฮะเขารู้กันมานานแล้วเพราะว่ากำหนดการขึ้นภาษีเนี่ยนะฮะมันจบลงวันที่4ฉะนั้นแล้วเนี่ยแกต้องให้ข่าวร้ายวันที่4ก่อนที่แกจะให้ข่าวร้ายเนี่ยแกก็ให้ข่าวดีก่อนเลยก็คือให้ราคามันขึ้นไปนะเสร็จแล้วพอให้ข่าวร้ายปั๊บราคามันลงมามันเสมอตัวไงนะชุมชนก็ด่าไม่เยอะเขาเรียกว่าด่าไม่เยอะนะด่าไม่เยอะแต่ก็ด่าอยู่บ้างแต่ด่าไม่เยอะบอกว่า เนี่ยถ้าเลือกตั้งกลางเทอมนี่จะเลือก ดีไหมเนี่ยนะนี่ก็มีคนเริ่มพูดแล้วนะคือบอกเลยว่าแกต้องทำอะไรสักอย่างให้มันกลับมาไม่งั้นเลือกตั้ง midterm เนี่ยนะบอกเลยเดโมแครตเต็มสภา ฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้เราไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งบ้านเขาเนาะแต่ฝรั่งเขาก็คิดนะ อันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องการจัดนะตัว ETF นะว่าจะให้มีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้างในกองทุนแต่ละกองทุนนะซึ่งกองทุนนี้เนี่ยขอจดทะเบียนนะ Crypto Index Crypto Index เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสัดส่วนก็คือ Bitcoin เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะก็ไล่ไปตามสัดส่วนนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการยุติการฟ้องนะฟ้องร้องอีกอันหนึ่งนะก็ว่ากันไปนะ นี่ก็ว่ากันไปคือหลายคนก็เริ่มทักท้วงนะอันนี้เป็นข่าวที่หลายคนเขาบอกรอคอยเขาบอกว่าเป็นการลงทุนระดับ เยอะนะเพราะว่าโรงงานนี้เนี่ยของไต้หวันเนี่ยเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุด โรงงานผลิตชิปนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาสร้างนะฮะที่อเมริกามันก็จะทำให้หนึ่งถ้าคุณจะสร้างเนี่ยคุณต้องทำอะไรคุณจะได้ค่าอิฐค่าหินค่าดินค่าทรายแรงงานก่อสร้างใช่ไหมระบบโลจิสติกนะฮะแล้วก็รวมถึงการจ้างงานด้วยฉะนั้นเนี่ยทรัมป์ต้องการให้เกิดการจ้างงานในอเมริกา คือหนึ่งไล่นะคนที่ไม่ใช่คนอเมริกาออกไปให้หมดก่อน แล้วให้เหลือเฉพาะคนที่เป็นพลเมืองเพื่อจะให้มีการจ้างงานพลเมืองพอมีการจ้างงานเสร็จเนี่ยคนที่มาขอรับสวัสดิการต่อเดือนเนี่ยมันก็จะน้อยลงพอน้อยลงเสร็จเนี่ยนะฮะปริมาณคนว่างงานน้อยใช่ไหมมีการจ้างงานเยอะใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่มีการสร้างหนี้เพิ่มเพราะว่าทำใช้วิธีก็คือไปตัดงบ คือถ้าเกิดไม่ตัดงบมันจะก่อหนี้ไปเรื่อยๆฉะนั้นก็ตัดงบไหนๆมันจะก่อหนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ตัดงบอันนั้นเอามาลงทุน มันก็เลยเป็นการหั่นงบที่มันก่อหนี้อยู่แล้วเนี่ยเอามาลงทุนโดยการเอาอาจจะเอามาจ่ายนะแต่ละหัว 5,000 ดอลลาร์ 5,000 ดอลลาร์นะทำให้มีกระแสเงินสดลดภาษี บุคคลนิติบุคคลทำให้บริษัทไปจ้างงาน อาจจะเจ็บอยู่ในช่วงแรกอ่ะหลังๆมาอาจจะดีนะดูทรงแล้วเนี่ยเท่าที่ดูนะก็ลองดูฝีมือแกไปก่อนนะเพิ่งจะเดือนเดียวเองนะฮะ ก็ขึ้นนะขึ้นไปเพราะข่าวดีนะแล้วก็ลงกลับมาสถานะดังเดิมนะ ก็เขาเรียกว่าเจ้ากันนะเจ้ากันไม่ลงไปมากกว่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะส่วนบิตไว้ก็อย่างที่บอกว่าขอนะอันนี้ก็เป็นการยุติการสอบสวนนะนี่ก็เป็นสัดส่วนนะฮะอันนี้แหละสำคัญนะฮะ คือวุฒิสภากำลังจะยกเลิกกฎนะฮะ ที่มันเป็นภาษีคริปโตนะ ว่ากันไปนะส่วน pattern ของตัว XRP เองนะอยู่ที่คุณพอใจนะฮะ คือแต่ละคนเนี่ยก็มองนะ3ดอลลาร์ 6.5 ดอลลาร์15ดอลลาร์นะผมก็อยู่ว่าราวๆประมาณ10ดอลลาร์ถึง15ดอลลาร์นะสำหรับ เขาเรียกว่าออเดอร์แรก Take Profit แรกเนี่ยนะฮะควรจะอยู่แนวนี้นะซึ่งผมว่าราคาเนี้ยเห็นตรงกันเยอะ คือเห็นตรงกันเยอะนะ10 ถึง 15 ดอลลาร์เนี่ยเห็นตรงกันเยอะนะส่วนตัว Cardano เองนะ ADA เองเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ6ดอลลาร์นะส่วนตัว Floki เองนะอยู่ที่นะถ้าขึ้นแนวนี้เนี่ย ก็อยู่แนวนี้นะเป้าหมายที่3นะคุณไปคูณเอานะ เปเป้นะผมบอกว่าเปเป้นี่น่าจะเป็นช่วงหลัง8พฤษภา68นะ ชิบะนะชิบะอาจจะขึ้นอยู่บ้างในช่วงนะตั้งแต่วันที่8มีนาเป็นต้นไปแต่ไม่ได้ขึ้นเยอะอาจจะขึ้นมาทำตัว W อ่ะคือขึ้นขึ้นขึ้นคุณดูเห็นไหมคุณเห็นเป็นตัว W ไหม คือมันเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4นี่มันจะเป็นตัว W อย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยขึ้นรอบนี้มันอาจจะเป็นตัว W อย่างนี้แต่ถ้าเป็นรอบใหญ่เลยจะต้องรอปลายปีนะอันนี้ชิบะนะอันนี้ก็วุฒิสภายกเลิกกฎนะฮะที่เกี่ยวข้องกับคริปโตนะอ่ะว่ากันไป เดี๋ยวนะมันจะมีข่าวอันนึงนะฮะที่บอกว่าการยกเลิกการฟ้องคดีนะที่เกี่ยวข้องกับตัวคาเคนเนี่ยมันจะมีผลไปถึงเอดาที่เป็น หลักทรัพย์ด้วยนะส่วนทรัมป์เองก็ประกาศยุติการช่วยเหลือยูเครน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะไปผลักภาระให้สหภาพยุโรปฮะ คือตอนนี้ฟองสบู่ฝั่งนั้นมาเริ่มค่อยๆพองแล้ว ผมว่าทรัมป์เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่จะไปทำให้ฟองสบู่ฝั่งนั้นแตก นึกออกไหม นึกออกไหมคือถ้าเกิดเขายุติเนี่ยหมายความว่าสหรัฐอเมริกาก็เอาเงินไอ้ที่จะต้องส่งไปเนี่ยนะฮะเอามาช่วยคนในประเทศ ผมว่านะจริงๆเนี่ยเจรจากันแล้วล่ะแต่ทรัมป์อาจจะมองว่าเซเลนสกี้เนี่ยนะฮะ ไปตกลงกู้เงินกับอังกฤษอยู่แล้วคือเขารู้อยู่แล้วว่ามาเนี่ย คือมาไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกอยากจะมาทำให้สหรัฐอเมริกาขายหน้านะเขาก็เลยทุบโต๊ะเจรจา แล้วก็หาเรื่องยุติการช่วยเหลือเพื่อจะเอาเงินช่วยเหลือนั่นน่ะนะฮะมานะพัฒนาประเทศดีกว่าคือตอนนี้คุณกำลังจะถังแตกอยู่คุณก็ยังจะไปช่วยคนอื่นอีกเหรอเอาถามแค่นี้ก่อนฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนบ้านคุณกำลังจะถังแตกคุณยังจะมี น้ำจิตน้ำใจไปช่วยชาวบ้านคงไม่ไหวมั้งนะฉะนั้นก็ผลักภาระให้ฝั่งโน้นไปเลยก็ฟองสบู่ฝั่งนู้นก็อาจจะระเบิดนะผมถึงบอกไงว่าบางทีเนี่ย สหรัฐอเมริกาอาจจะเป็นเป้าที่จะทำให้นะคริปโตโตมากกว่าด้วยซ้ำไปนะก็ดูไปนะฮะอันนี้ก็ อย่างที่ บอกนะฮะอันนี้ก็เป็นการขึ้นภาษีนะแต่รู้สึกมันมีข่าวหนึ่งอ่ะที่บอกว่าน้ำมันมาลดนะ เดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมจะหาให้อันนี้ก็เป็นเป้าหมายของ Ripple นะฮะ XRP นะ20 ดอลลาร์100 ดอลลาร์ว่ากันไปอันนี้ไงฮะ คือการยกฟ้องคาเคนเนี่ยมันจะพ่วงนะมันจะพ่วงความเป็นหลักทรัพย์ของ ADA ด้วย เพราะว่าตัว SEC เนี่ยนะฮะเขาตั้งข้อหาว่าคาเคนเนี่ยขาย ADA นะซึ่งเป็นหลักทรัพย์ศาลต้องวินิจฉัยก่อนนะว่า ADA เป็นหลักทรัพย์หรือไม่นะตัวคาเคนถึงจะผิดฉะนั้นเนี่ยการไม่ฟ้องหรือการถอนฟ้องคาเคนเนี่ยก็จะทำให้ข้อหาว่า ADA เป็นหลักทรัพย์เนี่ยหลุดไปด้วยนะเพราะ ADA เนี่ยอยู่เป็น1ใน3เหรียญนะฮะที่อยู่ในเหรียญที่ทรัมป์พูดใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็น pattern นะฮะของปี 2020-2025 นะนี่เป็นปริมาณการเผาเนาะส่วน HBAR นะฮะ Grayscale นะได้ยื่นเอกสาร 19B-4 นะของ HBAR แล้วนี่เห็นไหมมาเรื่อยนะยื่นกันเรื่อยเลยนะฮะฉะนั้น HBAR นี่ก็มีโอกาสนะแต่น่าจะมาทีหลังเพราะว่าตัว XRP เนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสก่อนนะทรัมป์เตรียมเปิดเผยการเจรจากับเม็กซิโกว่าไปฮะนะตบจูบนะเป็นทฤษฎีตบจูบผมอาจจะไม่ได้แชร์ไว้นะข่าวเรื่องน้ำมัน คืออย่างที่บอกฮะว่าการขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยเหมือนจะไปทำให้น้ำมันลงด้วยนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้กลไกมันนะคุณลองไปดูข่าวนะฮะเพราะว่าผมแชร์ไว้ใน Open Chat ผมก็เลยลืม ที่จะ repost retweet ไว้ให้นะก็อันนี้ก็ดูกันไปฮะฉะนั้น ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าวันพฤหัสศุกร์นี้นะจะมีข่าวดีมาช่วยทำให้กลับไปราคาเดิมอีกรอบไหมนะแล้วทรัมป์เนี่ยจะยังให้ข่าวร้ายต่ออีกไหมผมมองว่า มันจะมีมุกอื่นอีกเหรอตอนนี้แกก็ขึ้นภาษีชาวบ้านชาวเมืองครบหมดแล้วนะ คือหนึ่งเม็กซิโกตอนนี้เหลือยุโรปที่เดียวที่แกยังไม่แกประกาศว่าจะขึ้นภาษี แต่ผมก็เชื่อว่าพอแกไม่สนับสนุนยูเครนเนี่ยนะ คือสภาพยุโรปก็ย่ำแย่พออยู่แล้วนะเพราะว่าผมไปดูข้อมูล IMF เนี่ยรู้สึกว่านี่มันมหาศาลอยู่พอสมควรนะมันพร้อมที่จะระเบิดอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็การที่ผลักภาระนะฮะตรงนี้ไปให้เนี่ยมันอาจจะ ทำให้เพิ่มวิกฤตมากขึ้นคือฟองสบู่มันโตขึ้นน่ะนะฮะก็ลองไปดูปริมาณนี่หรือพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปหาข้อมูลมาให้ดูกันละกันนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับวันนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ